The Batman เป็น Batman เวอร์ชันล่าสุดที่ได้รับการตีความใหม่จากผู้กำกับอย่างแมตต์ รีฟนะฮะ ที่เขาเคยกำกับอย่าง Planet of the Apes อะไรพวกนั้นนะครับ The Batman ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่แตกต่างไปจากที่คนทั่วไปคุ้นเคยเรียกอย่างนี้แล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยตัว Batman เนี่ยมีความเป็นนักสืบอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นหนังสืบสวนสอบสวนนะฮะซึ่งแตกต่างจากที่ทุกคนรู้จักกันทุกคนรู้จัก Batman เพราะแม่ง Batman แม่งปาแบตตะแรงแล้วก็ใช้แบทโมบิลแล้วก็มี Batcave แล้วก็มี Bat Credit คือ Batman จะมีพวกนั้นที่แบบว่ามีความระห่ำเขาจะชอบใช้คำนี้กันแบบระห่ำแต่ละภาคมึงดูมากี่เรื่องก็ระห่ำ Batman มันระห่ำซะเหลือเกินนึกออกไหมแต่ภาคนี้มันไม่ได้เน้นความระห่ำไงครับคือภาคนี้เขาก็ตีความขึ้นมาใหม่มึงนึกสภาพแบบมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเขาทำมาตั้งเยอะมีกี่เวอร์ชั่นแล้ว Batman มีแบบเกือบสิบแล้วเวอร์ชันนักแสดงอย่างเดียวเนี่ยมีเยอะแล้วฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องการตีความใหม่ขึ้นมามันไม่เชิงตีความใหม่หรอกไอ้เหี้ยนี่คือต้นแบบต้นฉบับของ Batman Batman เป็นนักสืบพี่เคยพูดมานานแล้วตั้งแต่รู้สึกว่าตั้งแต่ตอน Justice League ออกใหม่ๆตอนนั้นนะฮะพี่เคยพูดมานานแล้วว่าไอ้เหี้ย Batman เขาเป็นนักสืบนะเว้ยแต่เราไม่เคยได้เห็น Batman แม่งใช้ skill ในการสืบสวนสอบสวนเลยไง ภาคนี้เขาก็เลยมาทางนี้นะครับมาทางสืบสวนสอบสวนหลายคนอาจจะไม่ชอบไม่อะไรหรือแบบว่าไม่ถูกใจหรือแต่มันมันแตกต่างไงฮะนึกออกไหมฮะมันเป็นความแตกต่างซึ่งพี่ยินดีมากที่จะได้ดูอะไรที่มันแตกต่างมาจากเดิมถูกไหมมึงสภาพแบบไอ้เหี้ยเขา reboot ไอรอนแมนก็ใหม่แล้วไอรอนแมนแม่งก็เหมือนกับโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เลยแบบมีความกวนตีนกวนตีนอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็ถูกเปรียบเทียบอยู่แล้วถูกไหม สุดท้ายมันก็จะถูกเปรียบเทียบเพราะแม่งทำเหมือนกันทำอะไรคล้ายๆกันทำเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยเขาแค่พยายามจะทำอะไรใหม่ๆตีความใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะขายได้แล้วก็เปิดกลุ่มตลาดใหม่ขึ้นมามันเป็นเรื่องปกตินะมึงอย่ามาแบบต้องการเหมือนแบบเดิมไปดูแบบเดิมก็ไปดูเบน เอฟเฟกไอ้เหี้ยเข้าใจไหม The Batman เนี่ยพี่จะบอกก่อนว่าอยากดูตั้งแต่ตอน trailer ออกมาแล้วนะถ้าเกิดใครยังไม่เห็นในใน reaction ของพี่นี่พี่แบบอยากดูมาก กูตื่นเต้นมากหลังจากที่ไปดูมาเนี่ยคือมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือมัน มันไม่ใช่หนังที่ perfect มันมีจุดบกพร่องอยู่ประมาณสามจุดส่วนตัวที่พี่คิดว่ามันยังสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ว่านี่ก็คือหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีเรื่องหนึ่งคือพี่ยังพูดไม่ได้เต็มปากว่านี่คือหนังสืบสวนสอบสวนแบบจ๋าๆมันจะมีส่วน part พวกนี้ที่แบบบรรยากาศอยู่พอสมควรนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าดัดแปลงซูเปอร์ฮีโร่ให้มันมีความเป็นหนังจริงๆมากขึ้นปกติเราเขาก็จะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันจากต่างประเทศว่าซูเปอร์ฮีโร่นี่คือแบบสวนสนุกนึกออกไหมฮะภาคนี้เนี่ยก็ไม่ถึงกับขั้นสวนสนุกอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือก็ดีกว่าต้องการความระห่ำเฉยๆแบบที่มึงต้องการถูกไหม The Batman เนี่ยเป็นเรื่องราวของบรูซเวนที่เพิ่งจะเป็น Batman สักประมาณสองปีนะช่วงแรกๆเนี่ยพี่ค่อนข้างชอบวิธีนำเสนอเขามากเลยตอนแรกๆมันจะเป็นซีนเหมือนกับบรรยากาศของเมืองก็อตเทมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เห็นสัญลักษณ์ของ Batman ที่อยู่บนฟ้าเราคือเรายังไม่ได้เห็นตัว Batman แต่เห็นแค่สัญลักษณ์อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบ reaction ของคนที่มองเห็นไอ้พวกโจรเอ่ยที่ปล้นอะไรเอ่ยแบบพอเห็น Batman ปุ๊บแล้วรู้สึก กลัวเงาที่ตัวเองยืนอยู่อะไรประมาณนั้นแบบ Batman เนี่ยได้สามารถสร้างความกลัวให้เกิดกับพวกเราอาชญากรอะไรพวกนี้ภายในเมืองก็อตเทมอะไรอย่างนี้พี่ชอบมากตอนนั้นนี่คือวิธีนำเสนอนี่คือดีมากจะมีความรู้สึกเหมือนหนังผีเลยเพราะว่า Batman แม่งสามารถเดินออกมาจากเงาอันไหนก็ได้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากในการที่เขาจะเล่าแบบว่ามันจะมีคำพูดประมาณว่ากูเนี่ยคือตัวคนเดียวไปอยู่ทุกที่ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยความกลัวมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องถูกนำมาใช้เพื่อทำให้ อาชญากรเหล่านี้เนี่ยมันมันมันฉุกคิดขึ้นมาเวลามันทำผิดอะไรขึ้นมาแบบมันเห็นปุ๊บแล้วอีเหี้ยแม่งไอสัตว์มันอยู่แถวนี้ไหมวะเนอะไหมมันจะมีความรู้สึกอย่างนี้นี่นี่คือวิธีนำเสนอที่ดีมากนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการนำเสนอเป็นมุมมองของตัว The Riddler นะฮะซึ่งนำแสดงโดยพอล ดาโน่เนี่ยเขาเรียกว่าจะมีวิธีการแสดงแบบใช้เสียงหายใจเยอะๆหน่อยนึกออกปะอารมณ์แบบดาร์ธเวเดอร์นิดนึง ดนตรีประกอบอะไรเนี่ยก็จะมีความเป็นดาร์ธเวเดอร์อะไรนิดนึงนึกออกปะมีมีหลายอย่างเหมือนกันนะทำให้นึกถึง Star Wars อะไรอย่างนี้นะเขาก็จะมีวิธีนำเสนอที่พี่ว่าดีนะสังเกตดูว่าเวลาจะเปิดตัวละครตัวริดเลอร์ทั้งทีเนี่ยพอเปิดเข้ามาปุ๊บแม่งเหมือนหนังผีเลยแบบยืนอยู่ในเงามืดๆอะไรเงี้ยพี่ว่าเขาใช้วิธีเล่าดีมากไอ้พวกแบบวิธีนำเสนออะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างดีเลยซึ่งเป็นไปตลอดทั้งเรื่องเลยนะฮะการแสดงของทั้งบรูซเวนแล้วก็ทั้ง The Riddler พี่ขอชื่นชมมากว่าแสดงดีมากถึงแม้ว่า Batman เนี่ยมันจะมีแบบเนื้อไหมความ slow motion นิดหนึ่งในการเดินเหินอะไรอย่างนี้มันเป็นสไตล์นะฮะ มันเป็นหนังนัวที่ถูกเอาไปเขาเรียกว่า stylize นะฮะก็คือไปไปเปลี่ยนการแสดงเขาเรียกว่าเปลี่ยนจังหวะจากโคนในการพูดในการเดินเหินในการแบบในการนำเสนอให้มัน slow มากขึ้นมันก็เลยจะเป็นหนัง slow burn พอสมควรคือเรื่องนี้เรียกเต็มๆว่าหนัง slow burn ก็ได้เพราะว่าแอคชั่น เขาเรียกว่า set piece เนี่ยคือซีนแอคชั่นเนี่ยน้อยมาก set piece ใหญ่ๆเนี่ยมีประมาณแค่ สองสาม อันแค่นั้นเองนะฮะทั้งตลอดทั้งเรื่องฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหนังที่เน้นในการค้นหาปริศนาที่ถูกวางไว้โดย The Riddler อะไรอย่างงี้นะฮะไอ้ part ปริศนาเนี่ยคือพี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือมันยังไม่แข็งแรงพอนะฮะคือมันไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่มันจะมีพล็อตของ ยู อาร์ แอล Ratata นะกูออกเสียงเทพมากนะเอ่อมันจะมีเป็นเป็นภาษาสเปนหรืออะไรสักอย่างนะครับซึ่งมันเป็นคำที่ริดเลอร์คิดขึ้นมาแล้วก็มีความหมายว่าหนูมีปีกสำหรับต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เขาอาจจะคิดถึงตัวนกพิราบอะไรก่อนมันก็จะเป็นสองความหมายของทั้งภาษาสเปนแล้วก็ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยมารวมกันซึ่งหนูสำหรับเขาเนี่ยมันคือมันคือหนอนบ่อนไส้ของไทยเราแปลง่ายว่ามันมันแบบเป็นหนอนบ่อนไส้แบบเป็นสายตำรวจเป็นแบบไอตัวที่แฝงอยู่ในแบบพวกหนอนน่ะนึกออกไหมแต่ของเขาจะใช้หนูเราใช้หนอนอ่าตัว Batman เนี่ยมันก็เลยตีความว่าอ๋อน่าจะเป็นพวกพิราบพิราบส่งข่าวพิราบอะไรอย่างงี้มันก็เลยเหมือนเป็นเป็นสายตำรวจอะไรอย่างงี้มันก็มีการแบบนึกออกไหมไปสืบสวนสอบสวนไปตามหาคนนู้นคนนี้แล้วก็ไปเจอแบทวูแมนซึ่งแบทวูแมนก็เรื่องนี้พี่ว่าแสดงค่อนข้างดีนะพี่ชอบมากลองลงมาจากแอนแฮทเวย์อย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะคือแบบใกล้ๆนิดเดียวเองพี่ชอบนะฮะคือคำว่านกมีปีกเนี่ยเราพูดกันง่ายๆคือคนส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงค้างคาวถูกไหม ก็จะคิดถึงค้างคาวฝรั่งมันก็คิดถึงค้างคาวครับพี่ก็ได้ไปอ่านรีวิวบางอันมาเหมือนกันที่เขาบอกว่าเออไอ้เหี้ยมันมันค่อนข้างชัดเจนอยู่นะมัน obvious อยู่นะคือไอ้ไอ้หนูมีปีกนี่มันค้างคาวนะ แต่พล็อตเรื่องของ ของเขาเนี่ย Batman แม่งใช้เวลานานมาก ใช้เวลานานมากที่จะรู้ว่าอ๋อมันมันหมายถึงค้างคาว มันหมายถึงค้างคาวคือแบบใช้เวลานานมากเพราะว่าเขาไปหาตอนแรกโอเคคือตอนไปหานกพิราบอะไรเงี้ยกูก็ให้อภัยได้โอเคโอเคเออมันมันเป็นไปได้สักพักมึงเริ่มไปหาเพนกวินโอเคเพนกวินหนูมีปีกโอเคอ่าแล้วก็เริ่มไปหาแบบเหยี่ยวเหยี่ยวก็เหยี่ยวก็มีปีกนะโอเคโอเคได้อ่าแล้วสักพักมึงต้องไปเห็นแบบเนื้อไหมมึงต้องไปเห็นไปเห็นค้างคาวอยู่ในกรง มึงถึงจะรู้นึกออกว่ามึง <laughs> มึงต้องไปเห็นค้างคาวในกรงมึงถึงจะรู้ว่าอ๋อค้างคาวมีปีกเหมือนกันอ๋อหมายถึงค้างคาวนึกออกว่ามันแบบไอสัตว์มึงดูที่เสื้อมึงไหมมึงดูที่เสื้อมึงไหม เสื้อมึงก็มีนะค้างคาวนะหรือมึงเปิดกระเป๋ามาก็มีแบตเครดิตคือมันนึกนึกออกไหมมันก็ไอสัตว์มันก็ <laughs> มันอยู่ใกล้นิดเดียวมันอยู่มัน ด้วยความที่เราต้องคาดหวังเยอะอย่างหนึ่งคือเขาเป็นนักสืบที่เก่งที่สุดในโลกนะ นักสืบนึกออกไหมฉะนั้นเนี่ย ไอ้ part สืบสวนสอบสวนเนี่ยพี่ไม่ มันไม่ค่อยน่าสนใจเอาจริงๆมันไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่มันก็เลยทำให้พี่ต้องลดคะแนนไอ้ part ตรงนี้ลงซึ่งแม่งเป็นหนังสืบสวนสอบสวนด้วยไงนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าเขาอาจจะ เล่าสืบสวนสอบสวนไม่เก่งเท่าไหร่คือเขามาเขาได้เรื่อง feel นะ feel หนังมันดีมากคือไอ้วิธีเขาเรียกว่าวิธีการถ่ายทำไอ้มุมกล้องเอยไอ้ไอ้วิธีการแสดงวิธีการเดินเหินสีภาพอะไรเงี้ย สังเกตดูมันจะเป็นหนังที่ อ่าฝนตกแม่งเกือบทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบทะมึนทึนนิดนึงทุกอย่างมันตึงๆอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะ slow ช้าๆตึงๆแต่พล็อตมันยังไม่ได้ไอ้เรื่องการแสดงเนี่ยพี่ไม่กังขาใครสักคนเลยโดยเฉพาะเพนกวินนี่คือแบบแสดงแบบไอ้เหี้ยคือจำไม่ได้เลยนั่นคือโคลินฟาเรลนึกออกมาแบบกูนึกไม่ออกเลยไอ้เหี้ยแม่งเขาหายไปเลยเว้ยโคลินฟาเรลนี่คือหายไปเลยแบบพอ makeup ตัวนั้นปุ๊บแม่งหายไปเลยคือแม้แต่เสียงอะแม้แต่เสียงก็ฟังแทบไม่ออกว่านั่นคือโคลินฟาเรลนั่นนั่นคือการแสดงที่ดีมากสำหรับพี่นั่นคือการใช้ makeup ให้ถูกนะ ไม่เหมือน Joker ของจาเร็ดเลโต้มึงเห็นมึงเห็นไหมใช้ makeup <laughs> เป็นไงศาสตร์เป็นไงอ๋อเป็นไงเอออะไรกูเพมกูเพมคืออันนั้นมันก็ยังเห็นเป็นจาเร็ดเลโต้แม่งพยายามทำท่าเท่ๆนึกออกป่ะแต่อันนี้แบบเราไม่เห็นเลยเขากลายเป็นตัวละครตัวนี้ไปเลยอ่าอีกอย่างนึงเนี่ยที่ขาดไปสำหรับหนังแนวแบบนี้ที่พี่คิดว่ามันน่าเสียดายนั่นก็คือความรุนแรงพี่คิดว่ามันยังขาดความรุนแรงพอสมควรเพราะว่ามันเป็นหนังอาชญากรรมอ่ะมันเป็นหนังสืบสวนสอบสวนภายในเมืองที่แบบไอ้เหี้ยทะมึนทึนฝนตกตลอดเวลาคือมันมีความเป็นหนัง neo-noir อย่างอย่างแน่แท้เลยแต่แม่งเลือดแทบไม่มีอ่ะนี่กับมันเลือดน้อยมากขนาดไอ้ไอ้นิ้วอะไรวะไอ้นิ้วชี้นิ้วเหี้ยอะไรที่มันถูกตัดมามันยังเซ็นเซอร์เลยไปสังเกตดูนะมันเซ็นเซอร์นิ้ว แม่งแบบมันดูไม่ออกมันเอาอะไรพันเอาไว้มันเอาเหมือนแบบเทปเหี้ยอะไรสักอย่างพันนิ้วเอาไว้เพื่อที่จะแบบให้มันผ่านเซ็นเซอร์นึกออกปะซึ่งมันเป็นหนัง พี จี สิบสาม ซึ่งมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นหนังเรท อาร์ ด้วยซ้ำไปแต่เขา มันอยู่ที่โปรดิวเซอร์มันอยู่ที่อะไรพวกนั้นนี่แหละพี่คิดว่ามันต้องมีการแบบถกเถียงกันแน่นอนมันก็เลยเหี้ยน่าเสียดายน่าน่าเสียดายที่แบบเหี้ยมันมันไปไม่ถึงอ่ะนึกออกปะมันยังไปไม่ถึงถ้าเกิดเราดูแบบเอ่อโซดีแอคมาดูเซเว่นมาอะไรพวกนี้มันความรุนแรงมันชัดเจนมากนะ ความรุนแรงมันมันเขาเรียกว่ามันไม่เหนียมอายเอางี้ละกันหนังพวกนั้นมันไม่ได้เหนียมอายเรื่องความรุนแรงยิ่งเซเว่นนี่แบบโหไอ้เหี้ย รุนแรงสไตล์หาแต่เรื่องนี้มันมันมันน้อยสำหรับพี่มันค่อนข้างน้อยอ่าอีกอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่ามันมันล้นนะมันล้นก็คือเรื่อง sound นะพี่ว่ามัน sound เนี่ยค่อนข้างดีนะมันไม่ใช่อะไรที่เราได้ยินมาจาก Batman บ่อยๆนะครับอ่าเวอร์ชันภาพยนตร์นะนะเราไม่ได้เห็นแบบนี้แต่ในการ์ตูนอาจจะมีบ้างหรืออะไรอย่างนี้พี่ก็ไม่ได้ติดตามการ์ตูนเท่าไหร่แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยเราไม่ค่อยได้ยิน sound อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ sound เนี่ยพี่ว่ามันมันมันล้นไปคือมันมัน overuse มากคือมันใช้มันแบบ ไปฟังดูนะคือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องนี้แบบต้องมี sound ที่อะไรประกอบอยู่ตลอดเวลาคือต้องมีเปิดเพลงหรือต้องแบบอะไรคือแบบยิ่งเป็นหนังสไตล์สืบสวนสอบสวนเนี่ย กับบรรยากาศที่เขาสร้างขึ้นมาแบบงานภาพที่แม่งโคตรสวยสำหรับพี่แม่งสวยนะคือแสงเสริงอะไรก็จัดดีมากพี่กลับเสียดายที่แบบไอไอบรรยากาศพวกเนี้ยมันถูกเอามากลบด้วย sound ที่แบบมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้มันสามารถใช้ sound เขาเรียกว่า ambient นะ sound บรรยากาศรอบๆคือฝนตกนี่ถูกไหมไอ้เหี้ยบรรยากาศเมืองของมึงฝนตกตก เดิน Batman เดินเสียงดังๆอะไรเงี้ยสังเกตดู Batman จะเดินเสียงพรึงพรึงพรึงเดินช้าๆนี่ดังๆแล้วก็แม่งฝนตกมึงมีเสียงลมมีเสียงหายใจของคนนึกออกปะ ให้เป็นหนัง neo noir แท้ๆเลยคือพี่จะนึกถึงผู้กำกับที่พี่ชอบมากที่เขาทำหนังแนวสไตล์นี้บ่อยๆซึ่งเป็นหนังแบบ slow burn เดินช้าๆตัวละครแม่งพูดน้อยๆตัวเอกแม่งอมทุกข์อะไรประมาณนั้นนั่นก็คือนิโคลัสไวดิงเรเฟนนะอ่าเขาเป็นผู้กำกับ Only God Forgives พวกเรื่อง Drive พวกอ่า The Neon Demon อะไรพวกนี้หนังของเขาจะสไตล์นี้เลยนะฮะเดินช้าๆอ่าทำอะไรช้าๆหน่อยหนังยาวๆหน่อยแล้วก็แต่ความรุนแรงก็จะเต็มกูบอกเลยว่าเขาเขาจะเต็มเรื่องความรุนแรงมาก
เมื่อไม่ฟัง ไม่ต้องฟัง
จะเต็มมากๆจะเต็มเหี้ยๆเลือดสาดๆอะไรอย่างนั้นเลยคือแบบมันพอมันรุนแรงมันก็จะรุนแรงเลยแสงเสริงอะไรก็สวยแบบนี้เลยพอเวลาเขาใช้ sound เนี่ยก็จะใช้แบบใช้ถูกจังหวะคือปล่อยให้เราได้ได้ซึมซับไปกับบรรยากาศของเมืองก็อตแทมบ้างพี่มองว่ามันเลยเสียของโดยรวมแล้วส่วนตัวนะพี่ก็ยังชอบอยู่นะครับพี่ก็ยังชอบที่เขาเอาซุปเอา Batman เนี่ยมาทำแบบเป็นฉบับแบบนี้สักทีนึกออกไหมมันก็ มันก็ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการแสดงของพอดาโน่พี่ว่า อ่าพี่พี่ว่าบันเทิงขอใช้คำว่าบันเทิงแล้วกันอาจจะอาจจะเคยเห็นในเรื่องของ There Will Be Blood มาบ้างหรืออะไรก็ตามแต่พี่ว่านี่คือการแสดงที่บันเทิงมากมันจะมีความแบบตัวละครของริดเลอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเด็กกำพร้าที่อ่าพยายามจะเขาเรียกอะไรล้างแค้นทวงคืนความยุติธรรมแล้วก็มองว่า Batman มึงเนี่ยคือต้นตอของไอ้เรื่องไอ้เมืองหีแตกเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเนื้อว่ามันจะมีความงี้หรือเริ่มจะมีความแบบเป็นเด็กง้องแง้งนิดนึงอ่ะมันจะมีการแสดงแบบเวลาแบบหงุดหงิดแล้วมันจะ พอดาโน่เขาจะชอบเล่นสไตล์ประมาณนี้นะฮะคือพี่เป็นแฟนเป็นแฟนคลับของเขาอยู่แล้วแล้วเขาจะเล่นใหญ่ๆแบบนี้แหละนะฮะแต่ว่าสนุกดีพี่ว่าสนุกมันก็สนุกดีแล้วก็เหมาะสมกับ character ของริดเลอร์ดีนะอีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบมากก็คือการที่เขาเปลี่ยนแทบจะทุกอย่างเลยนะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบชุดปีกชุดเขาเรียกว่าชุดสูทนะชุดสูทที่ใช้บินสำหรับ Batman อุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ของทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยคือมัน ถูกตีความใหม่ให้มันจับต้องได้คือให้มันเหมือนกับชีวิตจริงมากขึ้นรถอะไรก็ไม่ได้ดูเวอร์วังอลังการอะไรมากคือโยนไปมันคือแบทแมนเนี่ยคือมันคือบูมแมลงของ Batman ที่แบบแม่งปาแล้วก็สามารถแบบชิ่งกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์นึกออกว่าแต่อันนี้มันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นไงมันจับต้องได้แทบทุกอย่างทั้งตัวร้ายทั้งอะไรพวกนี้มันมันจับต้องได้ทุกอย่างเลยพี่ก็เลยค่อนข้างจะชอบในในการที่เขาตีความภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมานะฮะหนังเรื่องนี้มีความ woke นิดหน่อยไหมพี่ก็ไม่ได้อะไรมากไม่ได้ตัดคะแนนเลยนะฮะอ่าแต่มันก็จะมีความ woke นิดนึงที่แบบว่าประธานาธิบดีผู้หญิงต้องเป็นคนดำอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอ่าแคทวูแมนนี่ต้องพูดถึงแบบไอ้พวกคนขาวอะไรพวกนี้มันก็ อ่ะ ตามสไตล์เนื้อว่าตามสไตล์ไปแล้วแต่แล้วแต่เขาแล้วกันพี่มองว่ามันมันก็ตามยุคสมัยนะเนื้อว่าก็ปล่อยมันเขาช่างช่างพี่ไม่ได้อะไรมากพี่แค่ดูตัวหนังดูวิธีนำเสนอแล้วก็ enjoy ไปกับมันนะขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะครับ The Batman พี่ขอให้คะแนนที่แปดเต็มสิบคะแนนนะครับ แปดเต็มสิบนี่คือพี่ว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะฮะสำหรับหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนของเราทุกคนมากเลยนะครับพี่ซาบซึ้งใจซะเหลือเกินคือแบบ เดือนที่ผ่านมานี่คือแบบพี่ บอกตามตรงแบบใจชื้นมากนะใจใจชื้นมากที่มีคน donate กันมาขนาดนี้นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นแบบ สุลต่านทั้งหลายแหล่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสุลต่านเทอร์มิเนตนะฮะอ่าสุลต่านแซดนะฮะสุลต่านคอนนี่นะครับสุลต่านอ่าแจ็คสวอลโลนะครับสุลต่านวัฒพลนะครับ พี่ยกให้เป็นสุลต่านทุกคนนะครับพี่ขอขอบคุณทุกคนที่ donate ช่วยเหลือช่องนี้ขึ้นมาคือ บอกตามตรงแบบว่าไอ้รายได้จากจากช่องตอนนี้นะ คือแบบยังไม่ถึงแบบสิบดอลลาร์เลย <laughs> กูกูทำมาปีนึงแล้วแบบยังไม่ถึงแบบสิบดอลลาร์เลยนึกออกปะ เชี่ยให้ตายเลยพี่อยู่ได้ทุกวันนี้นะบอกเลยพี่อยู่ได้ทุกวันนี้นะเพราะน้องๆนี่แหละเพราะรายชื่อตรงนี้นี่แหละเพราะทุกคนในตรงนี้นี่แหละที่ทำให้พี่แบบกูยังนั่งแล้วก็มาเปิดไฟ แสงสวยๆใส่ชุดที่แบบว่ามันดูประดับประเดิดอะไรเงี้ยคือพี่มองว่าพี่อยู่ทุกวันนี้ได้ เพราะเราเราน้องๆนี้ทุกคนนะครับเอ่อก็อย่างที่ว่ากันไปคือเนี่ยกูเนื้อไหมทุกคนน่าจะรู้นะว่าพี่ชอบหนังสืบสวนสอบสวนมากขนาดไหนกูถึงตั้งชื่อช่องว่าสายลับจับหนังอะเนื้อไหมก็ขอบคุณ น้องๆทุกคนมากเลยนะครับที่สนับสนุนกันอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานี่ก็ สี่พัน ซับแล้วนะสุดยอดมากเลยนะครับใช้เวลาแค่หนึ่งปีเอง <laughs> หนึ่งปีเองไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตั้งหนึ่งปีก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ก็เจอกัน ในรีวิวเรื่องต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีนะครับ